ฉันสั่งให้เขาส่งมาจากลำปาง หวังว่าเธอคงจะถูกใจแน่ๆ ยาดองพลังช้างสารจากลำปางเลยนะ
ยาดอง หมายความว่ายังไง
ก็ไม่มีอะไร ฉันแค่บังเอิญไปรู้มาว่านี่เป็นของโปรดของแม่เธอ ก็เลยคิดว่าเธอคงชอบเหมือนแม่
ชอบไหมคะคุณรอง
อืม
ไส้อั่วเจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะ ติ้งเอาไปซื้อเองเลยค่ะ
อืมอืมอืม อืม หอมเลย
แคบหมูก็อร่อยค่ะคุณรอง
เนาะ
ลองทานดูสิคะ
หอมเลย
ค่ะ
เพิ่งจะนึกออกแล้วว่าของพื้นบ้านเนี่ยมันถูกปากกว่าของหรูๆแพงๆ เดี๋ยวก่อนรังรองอย่าเพิ่งไป ฉันมีของหวานมาให้เธอล้างปากหลังอาหารด้วยนะ ฉันสั่งให้เขาส่งมาจากลำปาง หวังว่าเธอคงจะถูกใจแน่ๆ ยาดองพลังช้างสารจากลำปางเลยนะ
ยาดอง หมายความว่ายังไง
ก็ไม่มีอะไร ฉันแค่บังเอิญไปรู้มาว่านี่เป็นของโปรดของแม่เธอ ก็เลยคิดว่าเธอคงชอบเหมือนแม่ ปูมหลังของเธอเป็นยังไงฉันสืบรู้มาหมดละ เธอเที่ยวทะเลาะตบตีกับชาวบ้านเข้าไปทั่ว แล้วก็ยังเป็นหัวขโมยจนมีคดีติดตัวหลายสิบคดี
ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์ให้ความสำคัญกับฉัน ถึงขนาดลงทุนไปสืบประวัติกันมาแบบเนี้ย
ฉันต้องการรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน ต้องการมาหลอกลวงพวกเราหรือเปล่า และฉันก็ได้รู้ว่าที่เธอโกหกว่าแม่เธอตรอมใจตาย ที่แท้แม่ของเธอ ตายเพราะความขี้เมาต่างหาก
รู้ไหม ว่าไอ้คนสุดท้ายที่พูดถึงแม่ฉันแบบนี้ มันมีสภาพเป็นยังไง
นี่ลังรอง เธอคิดจะมาตบตีใครในบ้านนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะ แม่เธอคงมัวแต่กินเหล้าทั้งวัน จนลืมสั่งสอนเธอสินะ ว่าคนที่เป็นผู้ดีเนี่ยเขาไม่เที่ยวตบตีทำร้ายใครอย่างกับคนข้างถนนอย่างนี้หรอก
หยุด อย่ามาว่าแม่ฉันในทางไม่ดีแบบนี้นะหยุด
ทำไมเหรอ ทนความจริงไม่ได้ใช่ไหม ว่าที่แท้แม่เธอมันก็ขี้เหล้าขี้เมาจนตัวตายไม่ได้ตรอมใจตายอย่างที่เธอพูด ทั้งแม่เธอทั้งเธอเนี่ยมันก็เป็นผู้หญิงร้ายพอๆกันน่ะชอบโกหกหลอกลวงชาวบ้าน
หยุดอย่ามาว่าแม่ฉันฉันบอกให้หยุด
ทำไม ฉันไม่หยุด
ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหม ปานละวิ
ลอง
ปานวี เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้ว สิ่งเดียวที่ฉันแค่คือหัวใจ คือรักของเธอคงทนไม่ไหวหากขาดเธอไปกลัวใจของเธอห่างเหินไม่มีสิ่งใดต้องการไปกว่าเธอเพียงคนเดียว